ยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไป
ฮัลโหล มึงไปมุดหัวอยู่ที่ไหน มึงรู้ไหมว่ามึงทำงานพลาด เท่าที่มันเล่าให้หมอฟัง มันบอกว่าหลังจากที่มันโดนมึงเป่าสมองกระจาย มีเศษสมองของมันชิ้นหนึ่งตกไปใส่โทรศัพท์ และจากนั้นกระแสจิตสุดท้ายได้ส่งไปโทรเรียกรถโรงพยาบาลมารับมันไป นั่นแหละคือสาเหตุที่มันยังไม่ตาย
ไม่เข้าใจ
ไอ้ควยพูดตั้งนาน เอาเป็นว่าไปฆ่ามันที่โรงพยาบาล ใกล้บ้าน อย่าให้มีพยานรู้เห็นเด็ดขาด
โรงพยาบาลใกล้บ้าน
<laughs>
มาทำอะไรคะ
ผมมาหาคนที่โดนยิงสมองไหล ผมเป็นเอฟซีเขา
ขึ้นไปชั้นสอง ไปที่ห้องผู้ป่วยทางสมองนะคะ
สวัสดี ผมคือหมอจากแผนกสมอง ผมมาเพื่อชิมสมองคุณ ผมยอมรับว่าคุณเป็นคนสมองใส แต่สมองของคุณนั้นต้องได้รับรสดีในการเพิ่มรสชาติให้กลมกล่อม อาลีดอย อร่อยดี